เปิดเผยวิกฤตมะเร็งลำไส้ฆ่าชีวิตคนไทยอันดับสามของประเทศ มีผู้ป่วยรายใหม่ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก รายต่อปี เมื่อนำลำไส้มาคลี่รวมกันความยาวจะสูงถึงหนึ่งสนามฟุตบอล แล้วลองคิดดูสิครับว่าถ้าอาหารที่คุณกินหมักหมมอยู่ในลำไส้นานวัน สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี แล้วมันจะมากขึ้น สิ่งเน่าเหม็นอยู่ในท้องคุณมากขึ้น อาการท้องผูกนำไปสู่โรคมะเร็งลำไส้ ปวดท้อง ขับถ่ายไม่ออก อุจจาระสะสม อันตรายมากๆ พรีไบโอติก คืออาหารของจุลินทรีย์ในลำไส้ ไฟโบติก ความสบายที่รู้สึกได้จากข้างใน
ผมอยากจะบอกว่าผลลัพธ์ของซองเล็กๆซองนี้นะครับ fibrotic work มาก เหตุผลเพราะอะไรครับ ผมเนี่ยก่อนหน้านี้มีปัญหาครับ ก็คือต้องเข้าโรงพยาบาลเลยนะครับ หมอบอกว่าเป็นลำไส้ตัน ตอนแรกเราไม่เข้าใจหรอกครับว่าไอ้คำว่าลำไส้ตันมันเป็นยังไง แต่ว่ามันปวดมาก มันอึดอัดมาก มันกินอะไรแทบไม่ได้ แล้วต้องนอนโรงพยาบาล เกือบจะโดนผ่าตัดแล้วครับ ผมไม่ค่อยเคยสนใจเรื่องดีท็อกซ์สักเท่าไหร่ แต่พอร่างกายเริ่มเปลี่ยนแปลงไป ผมเริ่มรู้สึกว่าผมต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ขอบคุณไฟโบติกครับที่ทำให้ผมเปลี่ยนไปนะครับ ก่อนหน้านี้ผมน้ำหนักขึ้นถึง เจ็ดจุดห้า กิโลนะครับ จาก หกสิบเก้า เนี่ยผมขึ้นมาถึง เจ็ดสิบห้าจุดห้า ผมอยากจะบอกว่าหลังจากผมกินไฟโบติกกล่องนี้นะครับ ซองนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง ซองนะครับ ละลายน้ำ ก่อนนอน หนึ่ง แก้ว ภายใน แปด ชั่วโมงจะ effective ทันที แล้วก็ผลลัพธ์เนี่ยก็คือผมเอวคอดลง ผมหน้าเรียวขึ้น ก่อนหน้านี้ทุกคนก็จะรู้ว่าผมจะมีเหนียงตรงข้างคออะไรแบบเนี้ยนะครับ แต่ตอนนี้ผมหน้าใสขึ้น ขอบคุณไฟโบติกครับ ผมอยากจะบอกว่าผมอยากให้คุณลองจริงๆ ลองแล้วจะรักครับไฟโบติก